คุณทำงานอยู่ปั๊มน้ำมันกะตอนเที่ยงคืน คุณก็ต้องพบกับลูกค้าแปลกๆ และเรื่องบ้าๆที่เกิดขึ้น เมื่อจบกะดึกของคุณแล้วคุณก็ต้องการที่จะกลับบ้านมาพักผ่อน โดยที่ตัวคุณนั้นคิดว่าเรื่องบ้าๆนี้มันจบไปแล้ว แต่คุณก็ต้องพบกับความจริงอันน่าขนลุกว่าสิ่งแปลกๆที่ตามคุณอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน มันยังไม่ทิ้งคุณไปไหน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ Midnight Invasion ครับ หรือว่าการบุกรุกตอนเที่ยงคืนนั่นเอง เฮ้ยกว่าจะจบเรื่องบ้าๆนั่น โอ้โห สภาพรถเมล์ก็คือเหมือนเดิม <laughs> สภาพรถเมล์นี่ไม่น่านั่งที่สุดแล้วเนี่ย อย่างรถเมล์ผีสิงไอ้บ้า เดินไปที่บ้านของคุณนะครับ โอเค ไม่ต้องบอกฉันก็รู้ เพราะว่านี่คือบ้านของฉัน ฉันไม่ลืมทางกลับบ้านหรอกนะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับผมทีวีแบบหนังผีจะจัด เก็บกวาดในครัว โอ้โห เริ่มมาก็ต้องทำงานบ้านเลย ชีวิตหนุ่มโสดก็อย่างนี้แหละนะ หุ้ย มี น้ำกับอาหาร แสดงว่ามีน้องหมาหรือไม่ก็น้องแมวเหรอ แย่แล้วคุณผู้ชมเราคงไม่เลี้ยงตัวประหลาดที่มันนอกเหนือจากหมาหรือแมวใช่ไหม อยู่ไหนนะ สวัสดีน้อง น้องอยู่ไหนเนี่ย ห้องนี้หรือเปล่า ห้องนี้ไม่ใช่ ห้องนี้ห้องซักอบแห้ง ห้องนี้ห้องนอนก็ไม่ใช่อีก ก่อนอื่นเรามาเก็บกวาดขยะกันก่อนนะครับ โอเค เก็บแล้วก็ทิ้งไหนอะ ทิ้งนี่เหรอ เฮ้ยดีจัดไม่ต้องไปทิ้งนอกบ้านให้ผีหลอกเล่นๆ <laughs> เราไปเก็บของทิ้งกันดีกว่าคุณผู้ชม ถุงสุดท้ายแล้วครับผม โอเค เรียบร้อย quest เสร็จแล้ว quest ต่อไปคืออะไร จุดๆๆเหมือนเดิม นั่งดูทีวีไหม ใช่หรือไม่ ล้างจาน โอ้โห เป็นสิ่งที่ผมรังเกียจมาก ล้างจาน จานคือ อันนี้คนกินหรือว่ามันไปผ่านสงครามโลกมาวะ สะอาดเหมือนใหม่ เฮ้ย ดิน ให้โจอี้เข้ามาเอ้ยไดีเสียงหมาเฮ้ย เป็นน้องหมานี่เอง โอ้โห เข้าใจผิดคิดว่าเป็นน้องแมว สวัสดีโจอี้ อุ้ย น้องชิบะ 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 ขอรูปหน่อยได้ไหมขอรูปหน่อยได้ไหมโอ้โห ถึงโมเดลมันจะเหมือนหมาหุ่นยนต์ก็เถอะนะ What the fuck โอ้มีขี้เกียจด้วย มีขี้เกียจหรือกินอาหารวะเนี่ย โอเค แต่กินได้เยอะนะ โอเค ไปล้างหน้าล้างตาสักหน่อย หลังจากเจอเรื่องแย่ๆมาทั้งวันนะ อ๋อ สดชื่น อุ้ย น้องหมาคือแบบน่ารักจัด น่ารักเกิน ค้นหาว่ามีอะไรผิดปกติกับโจอี้วะ มีอะไรล่ะโจอี้ สื่อสารกับหมาได้เหรอวะเนี่ยกูเนี่ย บอลเหรอ โอ้โห คือแบบอย่างรู้ไปยันความคิดของหมา หาลูกบอลสีชมพูของโจอี้ <laughs> แล้วมันอยู่ไหนวะ โอเค ประตูหลังบ้านหรือเปล่า ประตูหลังบ้านเปิดไม่ได้แล้ว ดูเหมือนว่าผมต้องไปหาตามห้องนะครับคุณผู้ชม โอเค เริ่มจากห้องนอนก่อนแล้วกัน
Later.
3 ห้องโซนนี้คือไม่มีบอลโจอี้เลยวะ มันคงไม่ให้เราไปหานอกบ้านใช่ไหม เปิดประตูได้ไหม เปิดประตูไม่ได้ โอเค มันคงไม่ใช่นอกบ้านหรอกมั้ง ห้องนี้ ห้องนี้คือห้องอะไรอะโรงเก็บรถ โอ้โห สภาพรถคือแบบแต่ละคันในแมปนี้ คือไม่น่าขับทั้งนั้นเลยวะ <laughs> เหมือนเดินเข้าไปใกล้ๆ คือแบบเป็นบาดพยัคฆ์เลยอะ อยู่ใต้ล่างแบบนี้ ตอนขึ้นมาฉันจะโดนไหมนะ เรามาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมว่าตอนขึ้นมาผมจะโดนไหมอยู่ใต้ล่างแบบนี้มองตรงนี้ไว้เลยโอ๊ยตรงนี้มีไฟฉาย เก็บได้ไหมอะ เก็บไม่ได้โห crowbar ได้ปะ crowbar เก็บไม่ได้เหรอ เฮ้ยเก็บอะไรไม่ได้เลย นอกจากบอลโอเคเก็บบอลขึ้นมาแล้วกัน อะจึ๊บ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีอะไร jump scare ใช่ไหม โอเคครับผมมาแล้วลูกบอลของหนูยังไงล่ะโจอี้ quest ต่อไปนะครับเขาให้เราซักเสื้อผ้าใครมันมาหว่านเสื้อไว้แบบนี้วะอย่าให้รู้นะจะตบให้หัวทิ่มเลย <laughs> ตะกร้าผ้ามีเมื่อวานอะไรไว้วะเนี่ยแล้วคือหยิบทีเดียวหลายๆตัวไม่ได้ด้วยนะต้องหยิบมันทีละตัวนะครับแล้วก็มาใส่ตะกร้าผ้าทีละตัวแบบนี้ โจอี้ก็ยังคงดูทีวีพร้อมกับคาบลูกบอลครับเป็นเด็กดีนะจะไม่เปลี่ยนเสื้อผ้านอนละ โอเคมีใครมาดูเราอยู่ตามหน้าต่างวะ Go to the bed โอเคโอเคโอเคไปนอนครับผม What ได้ยินเสียง หมาขู่เว้ยคุณผู้ชม โจอี้เจออะไรโจอี้ คือเมื่อกี้ตอนเรานอนเราได้ยินเสียงแบบเหมือนคนเฟี้ยงอะไรจนกระจกบ้านเราแตกนะครับ อะไรอ่ะ แป๊บนึงอ่านไม่ออกคุณไม่ได้ล็อกประตูหลังเหรอ เฮ้ย จริงคือเราโจอี้เข้ามานะครับเราไม่ได้ล็อก ไม่ใช่ใครเฟี้ยงอะไรแตกนะครับแต่ว่าเป็นแก้วแตกว่ะโจอี้โอ้โหโจอี้โจอี้ขู่ไม่หยุดเลยเป็นไรลูกใจเย็นหน้าโจอี้ใจเย็นขู่ไม่หยุดเลยลูกพ่อ calm down calm down bro calm down ล็อกหน้าต่างทั้งหมดโอเคล็อกหน้าต่างล็อกหน้าต่างแล้วหน้าต่างมี5บานโอ้โหคือผมต้องโดนสักบานหนึ่งอะผมว่าบานที่2เอาหน้าไกลจอทุกครั้งที่มันเสร็จบานที่3ล่ะ บานนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่บานนี้ บานที่4กับ5อยู่ไหนวะอุ้ย ผมเพิ่งสังเกตเห็นคือตรงนี้เราเป็นไม้กางเขนด้วยโอ้โหคือแบบไล่ผีจัดๆโอเคตรงนี้1บานโอ้ ใครมันจะไปตกใจ jump scare แบบนี้บ้าหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงผมนะเว้ยมันเป็นเสียงโจอี้มันเสียงโจอี้มันเห่าไงโอ้แต่แบบนี้เขาดีอย่างนะเขามีหมามาเป็นเพื่อนเราเนี่ยครับหยิบของเหลือจากตู้เย็นว่ะโอเคมันเลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับเพราะเราอยู่กับหมาไง อันนี้ของโอ้โห ของเหลือมันก็เหลือจริงอ่ะเสร็จแล้วโอเคแล้วก็ได้มาเป็นข้าวผัดเหรอเอาอิฐบล็อกยัดเข้าไมโครเวฟได้ออกมาเป็นข้าวผัด <laughs> คือคนทำ map มันไม่ทำโมเดลข้าวเดี๋ยววะ What คุณไม่สามารถกำจัดฉันได้ อะไร คือยังไม่ทันดูทีวีเลยไปเปิดกล่องไฟในชั้นใต้ดิน เอาแล้วเอาแล้วลงชั้นใต้ดินแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ก็ยังดีนะครับที่ map นี้คือมันไม่ต้องออกไปนอกบ้านเลยทำอะไรก็ทำในบ้านของเรา แต่แย่แล้วไงผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะเข้ามาอยู่ในบ้านของเราแล้วไปตอนเนี้ย อีนานขนาดนี้อี โดนไหม โดนไหม ไม่โดนโอเคสวยอยู่โจอี้คุณไม่สามารถกำจัดฉันได้แล้วไงต่อ Call the police โอเคโทรหาตำรวจแต่คิดไปคิดมาคือเราจะโทรหาตำรวจแล้วไปเล่าเรื่องผีให้เขาฟังเนี่ยนะมันใช่เหรอวะมันต้องโดนตำรวจด่ากลับมาดิ กริงกริงกริง ถ้าเกิดตามพล็อตหนังผีนะครับคือตำรวจมันจะไม่เชื่อเว้ย นี่คือตำรวจคุณมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรมี monster ที่น่ากลัวตัวนี้นะครับมาหลอกหลอนฉันไม่ว่าจะไปที่ปั๊มน้ำมันหรือที่บ้านฉันคุณพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ยไม่ฉันพูดจริงอย่ามาเล่นตลกโง่ๆแบบนี้นะไอ้เวรเอ้ย นั่นไงกูว่าแล้วว่าตำรวจมันต้องไม่เชื่อแน่เลย โอ้โห เข้ามาได้ไงเนี่ยเพื่อน เห็นไหมกางเขนไหม เห็นไหมไม้กางเขนอยู่ตรงนี้ เข้ามาได้ไง แย่แล้วโจอี้โอ้โหรอยเลือดมันเข้ามาจากหลังบ้านโจอี้ไหนอะ โจอี้หายเฮ้ยมึงจะบอกนะมึงกินซอยจูโจอี้ไปแล้วอะ ไอเวรเอ้ยเอาหมากูคืนมานะ อ๋อ วิ่งลงใต้ดินโอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อุ้ย ตอนนี้หยิบแฉลงได้แล้วคุณผู้ชม เอามาเลยหนึ่งอันแล้วเอามาทำอะไรอ่ะ แฉลงนี่คือสามารถป้องกันตัวได้เหรอ ตอนนี้ต้องรีบไปหาโจอี้ โจอี้ โจอี้นายอยู่ไหนจะเข้าบ้านคนอื่นเขาก็หัดเช็ดเท้าบ้างสิวะดูมันย่ำโคลนเข้ามาเนี่ยไอ้บ้า โจอี้โอ้โจอี้อยู่นี่เองลูกคิดว่าโดนทำซอยจุไปแล้วโอเคไปดูโจอี้เป็นไงบ้างลูกวิ่งหนีหรือซ่อนเอาแล้ว20วิเอาไงดีโจอี้ เราไปวิ่งกันทุกเย็นเนี่ยเพราะงั้นเราวิ่งหนีกันไหมงั้นวิ่งหนีแล้วกันนะโจอี้3 2 1วิ่งไปไหนวิ่งหนีวิ่งไปไหนเฮ้ยวันนี้เราวิ่งหนีเราวิ่งไปไหนอะ หน้าบ้านปะหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านวิ่งไปหน้าบ้าน กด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 เฮ้ยมันจะมาข้างหลัง จุดจบที่ดีคุณหนีไปแล้วแต่คุณจะหนีไปที่ไหนในตอนนี้ถ้าให้คะแนนเต็ม10นะครับก็ถือว่าเป็นภาคต่อที่ให้สักประมาณ6เต็ม10แล้วกันส่วนปีศาจที่มันโผล่มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เราตกใจอะไรขนาดนั้นนะครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบซีรีส์ Roblox เกม Horror แบบนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เอาไว้ผมด้วยนะครับ